ไปเลยไหม
อ่ะ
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 พร้อมครับ
พี่เต้คะในรอบ 20 ปีใช่ไหมคะใน
ในรอบ 20 ปีครับแหม
กับการ
comeback ใน
ไม่น่า
comeback
ฐานะนักแสดงน้องใหม่
20 ปีโอ้โห
เออ
โหดมากเลยครับ 20 ปีครับเลยรู้อายุเลยเนอะ
นักแสดงน้องใหม่ไหมพี่เต้ยังไง
ทำไม
นักแสดงน้องใหม่
บ้างครับ หน้าใหม่น้องใหม่
ขอฝากตัวไว้กับน้องๆไว้ด้วย
เออ
เลยเพราะไม่ได้แสดงนานมากคือไม่เหลืออะไรเลยกับวิชาที่ได้มาสั่งสมมาตลอดชีวิตนี่คือไม่เหลือเลยเหลือแต่สัญชาตญาณที่ยังอยู่เพราะฉะนั้นต้องเคาะสนิมกันเยอะมากครับครับเดี๋ยวเขาทางทีมงานเขาจะมีเวิร์กช็อปให้แล้วก็ได้ทำเวิร์กช็อปกับน้องๆ
อืม อืม
ก็ค่อนข้างจะ เบาใจขึ้นมาหน่อย
ทำไมตัดสินใจในการกลับมาในครั้งนี้ครับพี่เต้เหตุผลหลักเลย
เหตุผลหลักเลยคือมันตรงกับหลายๆอย่างที่คิดเอาไว้
อืม
แล้วก็ เคยคิดคือตัวเองเป็น activist อยู่แล้วเป็นนักสู้
อืม
อยู่แล้วตั้งแต่เด็ก
อืม
ตั้งแต่กลับจากต่างประเทศก็สู้เรื่องนี้มาโดยตลอดแต่ว่าสู้ในทางของตัวเอง
อืม
คือจะสอดแทรกไปในรายการต่างๆถ้าย้อนกลับไปดูจะเห็น แล้วก็เห็นชัดด้วย
อืม
นะครับ แล้วก็เคยให้สัมภาษณ์ไปหลาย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 ทีแล้วก็ เคยใฝ่ฝันว่า วันหนึ่ง อาจจะอยากเป็นนักการเมือง แต่ก็ไม่แน่ใจว่า เมื่อไหร่เพราะว่ายังมีอีกหลายหลายอย่างที่อยากจะทำก่อน แล้วถ้าเป็นถึงจุดนั้น เราอาจจะยังสั่งสมบารมีไม่พออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าพอบทนี้มันเข้ามาบทนี้ 1 เป็นนักการเมือง 2 เป็น LGBTQ ที่ สู้เพื่อ LGBTQ ความเท่าเทียมสู้เพื่อสมรสเท่าเทียม และสิทธิความเท่าเทียมของมนุษย์
อืม
นะครับแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดคือเขา cast ตัวพี่เต้ซึ่งพี่เต้เป็น LGBTQ พี่เต้เป็น G
อืม
มาเล่นเป็น G อันนี้คือสิ่งที่พี่เต้ตอบ yes ทันทีเลย
อืม
คือเขาไม่ได้ cast เอา actor ที่เป็น straight มาเล่นเป็น นักการเมืองมาเล่นเป็น LGBTQ ซึ่งอันนี้มันทำให้คนสับสนมาก ในต่างประเทศนี่เป็น topic ที่คุยกันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ควรจะต้องเปลี่ยน representation นะครับ representation ในประเทศเราให้เยอะเลย ในประเทศไทยยังมี representation ของ LGBTQ+ ที่เป็น professional น้อยอยู่พอสมควร เรายังเห็น LGBTQ+ ที่เป็น representation ยังเป็นส่วนมากเป็น ตลกหรือเป็น drag queen หรือไม่ใช่เป็น professional นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องการ professional เหล่านี้ที่เป็นตัวจริงๆ ที่เป็นเขาจริงๆ ไม่ใช่เป็นหลอกๆกัน ไม่ใช่เป็นแฟนตาซีเนี่ยเยอะมากขึ้น นะครับ เพื่อให้คนรุ่นหลังเข้าใจพวกเรามากขึ้น แล้วก็มองเข้ามาแล้วมีไอดอลมีคนที่ look up to แล้วเข้าใจว่ามีคนแบบเขาอยู่ แล้วไม่ใช่แล้วเป็น แล้วไม่ใช่สิ่งที่เอามาล้อเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็นี่เป็นสิ่งที่ทำให้ตัดสินใจได้ทันทีเลย
อย่างระดับพี่เต้ยังต้อง cast ด้วยเหรอคะเห็นเมื่อกี้บอกว่ามี cast ด้วย
อืมเวิร์กช็อปด้วย
cast เขาก็ cast เขาก็เรียกเราไป test ดูความเหมาะสมกับคู่ของเราด้วยอะครับ เพราะว่าเรามีคู่ไงเราต้องมีแฟนเฮ้ยเราก็ไม่ได้เป็นคนมีแฟนมาหลายปีแล้วนะ
โอ้ ย
เราก็แบบว่าเอ้ยเขาก็คิดว่าเขาก็งงๆอยู่ว่าเราทำงานอยู่เยอะขนาดนี้เราจะแบบว่าเรื่องรักนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องแห่งความรักนะครับเป็นเรื่องถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องซีเรียสแต่ว่าจริง
อืม
ๆ แล้วมันเป็นเรื่องความรักใช่ไหมครับเขาก็ว่าเอ๊ะพี่เต้จะมีแฟนแล้วมันจะเป็นยังไงวะหน้าตาของความรักของพี่เต้มันจะเป็นยังไงหาแฟนกันอยู่นานมากเลยใครจะเป็นแฟนพี่เต้
อืม
พี่เต้เลือกเองไหมคะแฟน
สุดท้าย
โอ้ย
ก็พยายามอยู่เขาไม่ให้เขาไม่ให้เลือกเขาไม่ให้เลือกเขาไม่ให้เลือก
เออ
อ๋อ
เขาก็ไม่เลือกเพราะว่าเลือกแล้วไม่ถูกใจเขาเขาไม่
อ๋
อืม
ถูกใจทีมงานเขาครับ
อ
แล้วก็เคมีมันก็ไม่ได้คนที่พี่ได้เลือกมันก็แบบ
พี่เต้อืม อืม ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออเออ
<laughs> พี่เต้ตื่นเต้นไหมว่าเพราะว่าต้องประกบกับแบบนักแสดงแบบ gen ใหม่ๆอย่างเงี้ยอืม
พี่ได้เครียดมากเลยพี่ได้เครียดมากเลยเพราะพี่ได้ปีนี้พี่ได้43แล้วนะพี่ได้ก็แบบ
เครียดเหรอ อืม
อายุมันก็ไม่ได้ถอยลงมันก็เพิ่มขึ้นแต่ว่ามันก็เหมาะกับสถานการณ์
อืม
แล้วก็เหมาะกับบทใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็คือโอเค คือพี่ได้ว่ารวมๆแล้วถึงแม้ว่าพี่เต้จะอายุมากสุด
อืม อืม
แต่ว่าพี่เต้ก็ยังลุยได้อยู่
อืมอายุไม่ใช่อุปสรรคเลยนะพี่
อายุไม่ใช่อุปสรรคอายุไม่ใช่อุปสรรคอุปสรรคคือการแสดงแล้วตอนนี้
เออ เออ
ต้องเคาะสนิมกันเล็กน้อยครับ
พี่เต้มีความกังวลอะไรไหมนอกจากเรื่องของการแสดงแล้วด้วย
พี่เต้กังวลกับภาพลักษณ์นิดนึงของพี่เต้กับ
ในด้วยซีรีส์
ขอไม่คือพี่เต้มีพี่ได้15 ปีที่พี่ได้อยู่ประเทศไทยมาพี่ได้อยู่ประเทศไทยมา15 ปีแล้วนะครับเพิ่งกลับที่ผ่านมา
อืม
15 ปี แล้วแหละ ที่กลับไปจากเมืองนอกเลย และไม่ได้กลับไปอีกเลยเนี่ยนะครับที่ตั้งแต่ทำรายการมา
อืม
The Face Drag Race Gossip Girl Ugly Betty ET Thailand หลายๆรายการอะไรอย่างเงี้ยที่ทำต่างๆเนี่ยนะครับ15 ปีที่อยู่มาเนี่ย คนจะเห็นพี่เต้ในภาพลักษณ์หลายหลายแบบ เดี๋ยวก็ผมสีชมพู เดี๋ยวก็ผมสีขาว เดี๋ยวก็ผมสีเหลือง เดี๋ยวก็ผมยาว เดี๋ยวก็ ถอดเสื้อ เดี๋ยวก็นูดเดี๋ยวก็ออกกำลังกาย เดี๋ยวก็อะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีภาพลักษณ์ของพี่เต้ที่ค่อนข้างจะหลากหลายอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับพอมาคราวนี้เราจะต้องมาเป็นนักการเมืองที่ค่อนข้างจะเป็นนักการที่ค่อนข้างจะดูภูมิฐาน อะไรอย่างเงี้ยเราจะสามารถ ตีความออกมาได้ให้คนดูเชื่อได้มากน้อยแค่ไหน
อือฮึ
โดยที่ไม่ติดภาพเดิมของพี่เต้มากไปหรือว่าให้เขาเข้าใจพี่เต้ทั้งสองภาค
อ๋อ อืม
ได้ก็ดียิ่งดีใหญ่เลยอะไรเงี้ยพี่เต้ก็เป็นห่วงแค่ตรงนั้นใช่แค่ตรงนั้น
อืม กังวลเรื่องตรงนี้แต่ในเรื่องของกระแสของซีรีส์ที่แบบมันค่อนข้างจะเป็นแบบเสียดสีสังคมในปัจจุบันอันนี้คือไม่กังวลเลยใช่ไหมครับพี่เต้
พี่เต้ไม่กังวลอ่ะ
อืม
พี่เต้มีเรื่องจะพูดเยอะ
เออ
พี่เต้มีเรื่องจะพูดเยอะพี่เต้ว่าอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นให้พี่เต้พูดมากกว่า
อืม อืม
นะแล้วก็
อืม
เป็นจุดเริ่มต้นให้พี่เต้
อืม
เริ่มพูดมากกว่าแล้วก็
อืม
หลังๆนี้เขา มาสนใจเรื่องนี้กันเยอะพี่เต้ว่าอยู่ดีๆมันไม่ได้
อืม
อยู่ดีๆไม่ได้มีตื่นมาแล้วเขาสนใจอ่ะมันต้องมีอะไรที่เขาสนใจแต่ขอบคุณมากนะครับมันเป็นคนไทยเราต้องนอบน้อมเราต้องขอบคุณ
อืม อืม เออ
เราต้องขอบคุณที่สนใจเรา
อืม
ทำให้เรามีตัวตนขึ้นมา
อืม
เราขอบคุณมากๆเลย ตอนนี้ก็ใช้ มาให้ใช้แล้วก็ใช้ให้ถูกคนนะครับ
อืม
เราส่วนตัวเรากลัวไหมว่าจะมีดราม่าตามมาด้วยความที่แบบมันไม่ได้เปิดเผยมันไม่ได้เปิดชัดเจนเลย
อืม
เรื่องหมายถึงว่าในเรื่องใช่ไหม ที่ไม่ได้ที่ไม่สามารถเปิดเผยว่าตัวเองมีคู่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะด้วยความที่แบบ LGBT เขายังไม่ได้มันผ่านไปอีกมันผ่านไปแค่น่าจะ
อ๋อเป็นแค่ผ่านไปแค่นี้ใช่ไหม
ใช่มันยังไม่อีกขั้นหนึ่งเรากลัวไหมที่จะมีดราม่าตามมาทีหลัง
ไม่กลัวไม่กลัวอยากจะให้มี อยากให้มี อยากจะให้มีก็ แล้วเบื่อแล้วเบื่อเรื่องนี้มากเลยเบื่อขอเบื่อ
เออ
เรื่องนี้มากเลยเขาไปถึงไหนกันแล้ว
เนาะ อืม
ก็จะเข้าใจว่าก็ต้องลีลากันนี่กันอยู่อีกสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อคือ ได้อะไรมาง่ายๆมันก็ไม่ดีมันไม่ใช่เรื่องดีแล้วถ้า
อืม